สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับกิฟนะ มาในหัวข้อที่ว่าเร็วๆนี้จนถึงสิ้นเดือนนะคะ 31 นี้นะ จะมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนกับเขาบ้างไหมนะคะ จะมีเงินก้อนเข้ามาให้ชื่นอกชื่นใจบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทีนี้มีโปรอยู่นะคะ มีโปรอยู่วันที่ 29 วันเกิดกิฟนะคะ กิฟให้โปรตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 นี้นะคะ เปิดดวงพร้อมบวกคำถาม 3 คำถามนะคะ ในราคา 199 บาทนะคะ แคปโพสต์นี้นะคะ แคปโพสต์นี้ ทัก LINE แอดหรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะนะ 3 คำถามพร้อมเปิดดวงนะคะ 199 บาทค่ะ มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนบ้างไหม จะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณว่ายังไงบ้าง เร็วๆนี้จะได้รับข่าวดีค่ะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะคะ และการงานสิ่งที่หวังไว้อาจจะได้เข้ามาเร็วๆนี้ไม่เกิน 31 นี้นะคะ จะได้รับอะไรที่เป็นกอบเป็นกำเข้ามา แต่ก่อนจะได้ค่อนข้างที่จะปวดหัว ค่อนข้างที่จะคิดหนักนิดนึงว่ามันจะได้หรือไม่ได้ว่าง่ายๆลุ้นนั่นแหละลุ้นนั่นแหละว่าจะได้ไหมหรือกว่าจะได้มาก็คือ โหย แทบหายใจฮึดฮัดฮึดฮัดเหมือนกันหรือสถานะที่เป็นอยู่ตอนนี้มันฮึดฮัดฮึดฮัดอยู่เนาะแต่ถามว่าได้ไหมได้นะคะ ได้แน่นอน นะคะ ได้พอเข้ามาให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันผ่านไปได้อีกขั้นหนึ่งแล้วนะ มันผ่านไปได้อีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ เราต้องมั่นใจในตัวเองด้วยนะ วางใจได้เลยว่าได้แน่ๆนะคะ ไม่มากก็น้อย แต่หมอดูว่าได้แค่กลางๆนะคะ ไม่ถึงกับว่าโอ้โหก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ได้เข้ามาให้เราผ่านสถานการณ์วิกฤตตรงนี้ไปนะคะ ที่เราอึดอัดที่เราคับขันอยู่ตอนนี้นะคะ จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ จากนี้ไปถึงวันที่ 31 นี้มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนสำหรับผู้ที่มาผ่านมาพบมาเจอคลิปนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะ ฝากโปรไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ โอเค ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไป สิ่งใดที่ไม่ดีวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอให้สุขสมหวังได้รับเงินก้อนทุกผู้ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ